พามพามสวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไปขุดหนูสิ่งมาแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ขึ้นไม้หีบเรียบร้อย อย่างหอมๆกินกับสมบักหุง แล้วก็ข้าวเหนียวหุงเนาะค่ะพี่น้อง มีคนอยากเห็นสูตรข้าวเหนียว หุงข้าวเหนียว เดี๋ยวจะได้เบิ่งมื้อนี้แหละ อันนี้ก็ ย่างสุกแล้วปิ้งสุกแล้วแล้วเซตหนึ่ง รออีกรอบ นี่หุงข้าวเหนียว ตั้งหม้อให้เดือด มาหุงข้าวเหนียวบัดนี้หม้อเดือดปุดๆแล้ว สูตรสาวเจยนี่ จอกลงไป แล้วก็คน น้ำหนึ่งถึงร้อยยี่สิบเลยค่ะพี่น้องน้ำใจ
สองนาที
ประมาณสองนาทีนั่นแหละค่ะพี่น้อง นี่พอท่านถึง
อะไรวิทย์มันใหม่แห้งแล้ว
พอ พอสองนาทีแล้วก็คน
กูกินบ่ได้เด้อมันใหม่นี่
แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เอาไปหีนน้ำ แล้วก็ หีนแล้วมาข้างไฟตั้งไฟ
ดีๆแน่มันสิบาดเอามือเลยล่ะ
อยู่ฝาเลยฝา
ความจริงมันหุมมันก็จะหุมไปเบิดนี่
นะ
เป็นข้าวเหนียว ปิดฝาอัดหม้อไว้ แล้วก็พลิกไปพลิกมา แข้งไปแข้งมาละอุละอุแล้วก็พลิกไปพลิกซ้ายพลิกขวา
ที่นั่นมันไปสู่ทางเขา
แล้วก็
เขาเห็นของน้ำใหม่ที่เนาะ
เฮ็ดไฟอ่อนๆอย่าอ่อนแห้ง เพราะว่าอยากสุก
เลยมึงไปเขาจะเขาพ่อเถื่อเถื่อ
อืม นี่เด้อเพื่อนยายเถียนเอ้ย ยายเถียนมาซีมสมบงฮุงให้ล่ะ แซ่บแซ่บแซ่บแน่ติล่ะ
แซ่บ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 มาเด้อ
หากินข้าวเหนียวอันนี้กำลังหุม ข้าวเหนียวหุง
เขาเลี้ยงกับหยังมัน
มาค่ะพี่น้องมาเด้อบัดนี้ จะให้เบิ่งข้าวเหนียว
มาเด้อมันกินจะเอาถ้วยมานำด้วยเท้า
ข้าวเหนียวหุง
สิเจ็บกับบ่เจ็บตัวนี้ก็ดี
อืม
มัดไว้ในเป็นยังเขียว
เบิ่งที่ละพี่น้อง
ทั้งน้ำก็ได้ตัว
พูน นี่
ขึ้นนั่งเลยเหมียวขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
หอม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 
หอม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 มาเด้อพี่น้องมาเด้อหิวเลยได้
โอ้ยนี่เด้อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวหุง นับหนึ่งถึงร้อยยี่สิบสองนาทีเด้อค่ะหุงข้าวเหนียวใหม่
จูดเอาน้
อืม นี่ หนูปิ้ง ส้มตำค่ะมาเด้อพี่น้องจุดจัดชุดใหญ่อีกแล้วจุดพุ่นละมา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 
เออยุ่มก็เด้อพี่น้อง
ลุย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  ลุยมายายหมิวมา มาเออ
พี่น้องจะมาแสบจะนอกพี่น้อง
เออ
ปั่นข้าวเหนียวด้วยกัน
อื
มามามาพี่น้องมากินหนู
นี่มันต้อง
นั่นเด้เก้าอี้นั่น
ยายกิน
เอาบักนาวใส่
ยายบอกกิน
นะเมื่อกี้สมตำดิ
เห็นเขากินหนูบอกกิน
อืม
คนงามแผ่หนูตัว
คนน้ำแผ่นหนูโอ้ยค่ะ
มือนั้น จักติดอีหยังอื้ออื้ออยู่
มามา
โอ้ยมือตีเขาตีนอนล่างอยู่โอ้
โอ้ยคือบอก
กินปิ้งหนู
มาเด้
ให้
ได
อมาเด้อ
มีกระสามมาจากใบนะ
้
มันเดินตะโดยเอ้ย
ตามไป
ไปเห็ดแต่ขอกหมูอยู่
จะโดดไปใส่
ขอกหมู
ไปเห็ดขอกหมู
แต่
คือลูกน้องข้องมาไปเห็ดกัน
อืม
บ่เราอยากเปลืองแล้วว่ะเป็นจะไดอืม
เนี่ย
เบิ่ง
กีฬาลบมาบ่ทันดอก
มา
เอา
อืม
มันไปคุยนั่นมันก็บ่ทันแหละเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มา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 
ใส่ทั้งเนื้อ
โอ้ยยายอูไปใส่อะไรมึงบ่มาหยำเขา
ไปหน้าไปหน้า
ดิ
อืมแสบร้ายหลงสวัสดีค่ะ
มันเป็นหยังสาวหลงแต่สวัสดีต้อนอิ่มก็ได้
อาจจะปากอยู่
คนเฒ่าเขาบอกหัวซ่า
สวัสดีตอนจบก็ได้ดอก
ไปยังไปยังเคือ
อืมแสบไหม
แซ่บแซ่บ
เออ
อืม
ตาโดยบอยู่เด้อค่ะเด้อ
อืม
เอาไปเฮ็ดของหมู
อืมครับ
ก็มาเห็นหลัง
เอ้า ไปสองเขาไปใส่เบิด
ตอนนี้ได้สอบเต็ม
งา
อยู่ใต้ข้างอีก
อุ้ย งา
โอ้ยมันแซ่บ
แซ่บแล้วเนาะ พี่น้องคิดถึงบ่ยายหมิว
แสบกินคำใหญ่เหมือ
ตั้งแต่ อันนี้บ่มีแห้งไปกุนแต่กี่ไปกุนก็ซะเจย
เพราะว่าว่างทั้งนั้น
แต่คือก็คุณกำลังเดือดเดือด
ไม่ไป ลองมือเลย
เดี๋ยวเพื่อของของ
กูเมื่อยกูนั่งเด้อว่า
อืมไม่ด้วยกินหน่อย
คนโลดว่าซั่น
อืมแซ่บแซ่บ
แต่ก็เอออ๋อเอออ๋อเลย
ใครบอกหนูกินหนูกินก็มากินนะยายเด้อ
นั่งว่ะ
คน เมืองนอกเมืองนา
มื้อนี้ตั้มสมกะบ่เฮ็ดดอก ตั้มสมเอาแต่ผู้เฒ่า
ปลาแดกก็แซ่บแซ่บ
งานเขาใส่ป้าแดงแล้วก็รูปมันอื่นเลยแล้วทอง คนละใหม่คนละใหม่เลย เอออ๋อเอออ๋อเลย
หันผมหันหันผมตำนี่ได้เลยก็ได้มีกินบ่ได้
ใหญ่มัน
อืม
อืม
มาเวียตั้มเพชร
วิทย์ใหญ่มืดอันหนึ่งเลยได้
จักยำแหลก
เออ
อืม
บ่แหลก
คนกรุบเร็วเนาะ
กินเอากินเอา
อืม ทำแรกที่พี่น้อง
ก็ไปหาตาโดดแล้วได้แล้วอยู่ของหมู
อืม
ตอนนี้บ่ายสองกูกลัวอยู่ห้องที่เขา
เนาะ
เออห้าก็หิวจีเรากินแล้วละรอบหนึ่ง กินแต่พร้อมเพศ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อืมของวันแล้วนะกินข้าวเหนียวหุง
คนนี้ไปทำงานเหรอเงินเลย
กินข้าวเหนียวร่างกายแข็งแรงพี่น้อง
ของ อยู่ดีมีแห้งเด้อ
อืม เอาอ่ะ
อืมอืม
เนาะ
อีหยัง อืมขอบคุณค่ะ อืม แม่งว่านเสื่อมกันใส่หู
เรื่องนั้นหนูกิน
ว่า
แซ่บดิ
ให้เหมียวกินข้าวยังไง
เออ
แซ่บ
บ่มีแก้ว
หืม
ๆนะ
เขาบ่มีแก้วมีเขากินคำใหญ่
ป้อนจะค่อยป้อน
เออนั่นนี่
เอา
เขามันใหม่หนึ่งอย่างว่า
เข้ามา
อืมคือเขาหัวเจ้าซีม
อุ้ย บ่ว่าแต่พี่น้องได้ค่ะว่า พี่น้องบ้านหัวหน้าก็ว่าซะเจ้ยอุ้ยอีเจ้ยอีแตน
อืม
มึงงามๆมึงก็กินหนูน่ะพุ่นล่ะโอ้ยเนี่ยแหละ แซ่บ กินมาแต่หน่อย
กบก็บ่ได้ลองหนังเด้อ
ถ้าเจอกิน
บ่หลอกนะ
กบกบน้ำก็บ่หลอกหนัง
เจ้าตื่น
เหล่าให้บ่หลอกว่ะ
บ่ครับบ่หรอก
คนงามพุ่นล่ะ
งามดี
เออน่าจะท้องอุ้ย
มันเด้อใจบ้านมันเด้อ
อุ้ยขอเหรียญหน่อยเดี๋ยวจะซื้อเอ็มร้อย กิน อืม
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 หล่น
แต่แม่งนะวิทย์
ครับ เดี๋ยวมาหุ้งหล่น
มาที่นี่ก็กินข้าวเหนียวหุงติดเดี๋ยวที่นี่ก็ใส่แต่เมียหุงข้าวเหนียวที่นอกบ่หุงข้าว
หนึ่งหนึ่งด้วยกัน
อืม เยี่ยม
เออดี
แซ่บครับทุกคนมาแซ่บเด้อ
ยำตาตาแม่
วิกันยำจะจ่าว่าวิคนก็คอยกินว่า
อืมเอา
ว่านั่งเอก ก็กินซาซาอยู่
จ้ายังมือสองไม้แล้ว
เอาละ
อืมก็เจ้าซีมงำว่าอืม
จักยำ จักยำบ่ยำเออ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 
มันจูจะเมีย
บ่ได้ซีมพ่อตอบ
ว่า นะ
อืม
เรื่องนี้ผมเชื่อตาท่อง
ไม่มีขอเด้อ
อืม อุ้ยมือสอง
อุ้ยห่อนบ่นั่นยาย
เหาะบ่
อุ้ย
มือเอาเขา
มือเล็ก
อุ้ย
ข้าวห่อนๆเลยค่ะพี่น้อง
เอามาบาดมือเว้ย
ฮ้อนนี่ดีพี่น้อง
แซ่บคอยกิน
หามาแล้วกินจริงๆนะคะพี่น้องค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อืม
เรื่องที่เขามามามาตาเน่ามา
มาเด้อมาเด้อ
อืม เด้อพี่น้องมากินปนหนูซิ่งอูเนี่ยมากินอย่างหนูซิ่งตาสวด
ปิ้ง แซ่บ
อืม
บอกกินอีหลี แบบว่าน่ากินแซ่บเนาะยายหมิวเนาะอืม เออแต่หนูสิ่ง กินได้ด้วยตีเขาว่ะ
อืม
กินได้ด้วยเหรอเขาว่ะบางคนเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นยังว่าแหละ
อืม กินได้จ้า
กินบ่คือกัน
หนูผูกกันกินได้จ้า
ก็ ผมว่ามั่นใจนะว่าทุกจังหวัดของภาคอีสานเพิ่นกินหนูซิ่งครับ
เขาแน่เพิ่นไปตีเอากลางคืนนะ
อืม
อืม
เขาไปเงียบ
ตกเอา
เออเป็นไปตบเอาไปตีเอา
แต่ก็แล้วแต่ความชอบแหละครับพี่น้องบ่ได้ว่ากันครับ
อืม
คนอีสานเนาะ
อืม
มันเหงาเขาฉันไปเหี่ยงเอาเนาะ
อืม
แม่น
นี่จะฟัง
อืมเด้อ
อืม
ไอ้เพิ่งไปใส่หลับบ่มาจีประแดก
บ่ทันแท้
เมื่อกี้ผมกินแมงเม่าได้ดิ
ยังส่งของอยู่
มันยังกินไม่ได้เลยโอ้ยทรมานนอนไม่ได้เลย
มันไป
ไปส่งของดิ
เจ็บ
เอ้า
ขิ้งปวด
นี่มีก็มียังอืมไปเสร็จนะไปเถอะ
ตะกี้ยายไปกับอีเต็นคุณดีที่ยัง
อืม
เมื่อยนางกูนางด้วยเต็น
โอ้ยไปหอบ้านบ่หอหยังทั้งหยังเขาหยังเขาว่าหยัง
บุญเนาะ ทำให้คุณเนาะเถอะ
อืม
หยัง หยังน้องสูงเขาว่าจะได้เด้
มันก็แค่สูง
อู้น้องก็จะสูง
น้องก็แค่นี้
ใช่ไงเขาจะสูงเนาะ
อืม น้องแค่สูงเหรอ
ข้างหน้าคืองาน
อืม ห้องหนึ่งก็ไม่นอน
นายงากับอื่นอื่นน้องอร่อย
เจ๊
ห้องหนึ่งก็ละสิบมือละแปด
แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาเขาอยู่บ่เท้าโอ้มือสองปัดล่ะ
เอากินเนาะ
สามปัดละได้เท้า
สั่งว่า
สามก็สร้างเจ้าสีเจ้ากิเลส
อืม
โอ้ย
อืมอืม
รัว
เออ
ปั่น
ปั่นนี่แบบ
มื้อแรกบ่ต้องกินข้าวเด้อ กินเอากินเอา
แรงโดนหุ่น
บ่เหลีย
อืมบ่กิน
อืม
ถามว่าฟังเหรอ
พี่น้องเป็นพยานเด้อ
อย่าไปเสียเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปขึ้นเขาแรง
อืม ก็คือเขาแล้ว อืม
บ่กินหน่อยก็กินใหญ่อยู่หั่นล่ะ
อืม
ก็เจียยากอยู่ดอกพี่น้องหันว่ายายบ่กินข้าวแลงเนี่ย แล้วขนาดรับอยู่ก็ยังหย่ำพี่น้อง
อืมเจ้าของว่า
ยำพันทีเนาะ
ลุกขึ้นมาหายยังยำ
ยิ้มมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อิ่มแล้วนะเจ๊หมิว
เฉยอยู่
อืม ห่วยยายหมิวอยู่ไหมแท้
เพิ่งก็จะกินเท่านึง
อืม นี่เนาะ
อืม
กินบักแซ่บมาเอง
ปนใส่บักม่วงเนาะยายหมิว
เออ
คนใส่บะม่วงคนใส่หมดแดง
อืม
เนี่ยเขาก่อน
เข้ากันดี
อืมจำเป็นแล้ว แค่แห้งเลย
จำหยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ
จำคนเนาะ
นะ
อืม
เพิ่งจำเป็นนะ
อืม
คนเดียวมันเนาะเมื่อคืนเนาะเอ๊ะมึงกินเขือครึ่งรู้เลย
เป็นหยัง ใหญ่นะ
อืม
บ่ให้รัดแล้วไปนั่งเศร้าอยู่
เออ
เขาไม่ได้จูดเนาะเขาจูดที่ตะกี้เขาเนาะ
อืม
โอ้
จูดนี่คือได้หมดทุกตัวเลยเนาะ
อืม
แรงคุกง่าย
มันเห็น
มันเห็นง่ายดิ
แม่น
มาจูดแล้วมันหายาก มาเล่นออกก็บ่เห็น
ก็ขอคิดก็ขอเอาตัวนี้หน่อยมากิน
บินไปหาแมงเม่า
ง่ายนะ ง่ายก็เริ่มลม
ไม่เงาไม่เงาไปแง่ก็คือเขาว่ามันออกอีก
บินก็เรื่องเลย
เอาเดี๋ยวมาเฮ็ดให้กินทำแบบนี้ไหมเนาะ
หมกเหรอ
เอามก
อืมจะหมกก่อนเนาะ
ก็ท้องลำมักเนาะ
นะ
อืม
กินบ่เบื่อเลย
หมกใส่กล้วยคือเก่าอ่ะนะ
เออ
ใส่กล้วยก็ได้บ่ต้องใส่ก็ได้
ใส่กล้วยใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่หยังพอมันแซ่บแน่นอน
เนาะ
หมกใส่กล้วยใส่ไข่ตำใบมะขามอ่อนใส่
ตำเข้าไป ใส่พริกไทยลงไป
ใส่ขิงไข่ ใส่ตูไทย
อยู่ไทยหอมกลุ่ม
อืม หอมกลุ่มเลย
ผมกินอยู่ได้ปีไก่กินบ่ได้กินเลย
สมัยตอนเป็นหนุ่มพวกผมมีแต่หามาทอดอย่างเดียวทอด
กินจะได้มันขัน
มันเป็นอย่างมันขัน
บ่มันไตมันหนีบเจ็บแล้ว
แต่นั่นแหละมันขั้น
มันเจ็บแอวมันปวดหลังปวดน้ำต้นน้ำโตมันหนีบมันไต
ตะกี้คือมันกินได้กับกันนะ
อืม
อือ
นี่
อืม
เจ็บหมดเลยผม
เอาอีกนะ
อืม
เจ็บหมดโตเลยนอนบ่ได้เลย
นะ
เขา
ครับ
คอยกะ มันเป็นคืออีหยังเขาเอิ่นว่าอีหยัง เขาเอิ่นว่าอีหยัง
เป็น
อุปทาน
อืม
คล้ายๆอุปทานว่าจะ ว่าผัวเป็นจังซี่เมีย
มึงปิดอยู่ติแจน
บ่ได้บ่บ่ได้ปิดอืม อ่ะว่าผัวเป็นบัดนี้เมียก็มามันเป็นอีหลีคือกัน มันเจ็บมันหนีบ
โอ้ยแซ่บแซ่บ ยิ้มล่ะ
บ่ยิ้มจังได้เมื่อก่อนต้องมาเป็นนายน้อยก่อน
อุ้ย พอสองว่าเฮ็ดจังได๋สิได้กินปิ้งหนูพะนะ
โอ้นะไปสอง
อุ้ยไหม้แล้วไหม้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 
ไปไปสองบ่มากก็บ่ได้กิน ไปสองเราบ่กินดอกเราหลอดตัว
มันมากินเลยอีสอง
เดี๋ยวจะได้จะได้กินต้มสมเหรอวะ
อืม อืม
โอ้
ปิ้งหนู
โอเคว่าพี่สอไปซื้อตับสมแน่ บอมันว่า
เหลือจะปีงละปีมัน
ตัวนี้บ่หายเด้อ
อืมบ่หายเด้อ
เขาไปกินของเขา พออิ่มแล้วเท้า พออิ่มแล้วเขาไปกินของซื่อๆดอก
ขอบ่ได้กินซื่อ
อ่ะ
บ่
รอมาต้น เอา
ๆเอาเด้อพี่น้องว่าบ่กินของซื่อ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ด้วยการหลีหลีเทืองเทือง
ข้าก็ให้ก็กินเล่นน้องพี่น้อง
อืมเสียน้ำใจ
เราน้ำใจเขา
เนี่ย อืม
อืม
พ่อย่างบัดนี่
พ่อ เออ
เจ๋งเนาะ
มันต้องใส่มือพี่น้องจัง
แม่น นี่ยังถือว่า
บ่ใส่มือจังได๋ก็ใส่มือตัวใส่ใส่ซ้อนมันจีบบ่ได้
ข้าวแห้ง ข้าวตัง
แต่ส่วนมันกินได้ที่ข้าวเหนียว
ต้องใส่มือ ต้องใส่มือผมมาอยู่นี่เห็นเพิ่นกิน
อืม
เห็นเพิ่นกินข้าวเจ้าใส่มือ
จนก้อยก็ยังใส่มือก้อย
เพิ่นเพิ่นสิแซ่บก็ใส่ซ้อนอีกพี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่า
ก้อยก้อย ก้อยใส่เลือด
แล้วตัวนี้เอาไว้ได้หยัง
โบราณเพิ่นเพิ่นกินมาแบบนั้น
นะ
พี่น้อง
หืม
ผักกระโดดเลย
นี่ของบ้านหัวหน้าเต็มอยู่
อ้าว ยังเอ็นอีกโมมิก
ผักกระโดน
ตัวนี้จง
พี่น้องผักกระโดนบ้านหัวหน้าเต็มอยู่มาเก็บเอาเด้อจ้า
จงไปปนนะ
ช่วงนี้
หืม
จงไปเก็บเพชร
ผักกระโดน
ให้ลูกสาวหลา
ตัวสาหร่า
เดี๋ยวอืม
ลูกสาวหลากินกับส้มตำนี่พอดี
อืมคุณยายมันไปปน
บ่
มันอยากกินปน
ไปดิบนะ
อืม
นะ
อืมลูกสาวล่ะ
อืม แล้วก็บว่า
เว้ย
หืมบ่เลยวะ
อืม แล้วก็บ่ว่าได้จงอืม
เดี๋ยวไปอืม
หืมเป็นมือพ่อ ตามหายา
กินโลดปุ่นกินทางไฟอยู่
นี่บ่จีน
นะ อันนี้ตัวใหญ่อันนั้นตัวน้อยเนาะ
จะหามาก็ได้หลายได้สาว
เอ อสิไปคนอยู่
คนเจียวกระโดดกระเสบกันน่ะ
หามาให้ลูกวิทย์อย่างโอ้ลูกวิทย์อย่างดีดี มีมีพอครัวเย็นให้กินอยู่ในบ้านนี่สบาย
คันมันย่างมันก็เนี่ย ย่างมันแสบอยู่
ว่าครับเป็นมือเดียวทำนี่แหละพี่น้อง
เลยห้ากับจะถอดถอดถอดไม่ใส่ก่อนจะพริกเอง
ว่าจะเอาให้ลูกวิทย์ลูกวิทย์หมดล่ะ
บ่
ไม่ลูกวิทย์
สุกและมั้งปานนั้น
กินของแถม
น้องไข่เพื่อนที่เต็ม
กินอย่างหนูสิ่งกับสมบักฮุงแล้วก็กินบักแตงโมหลางปากเด้อค่ะพี่น้อง
น้องไผ่ น้องไผ่กินดีให้ยังตัวสอง เขาเรียกพามาแกล้งซี่
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หน่วยละสิบบาทบานเฮาได้นี่ค่ะพี่น้อง
แผนกซี่เลย
มาเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บหวานหวานซะเจยเพิ่มน้ำตาลอีกก่อน
นี่มันวัน
ทำนี่เลยเด้อค่ะพี่น้องจบคลิปกินข้าวกับ
อันอันอันบ่ดังเขากินหมดล่ะ
ส้มตำ กับหนูสิ่งตาสวดปิ่งเนาะค่ะเนาะ
เอา ไปพูด
ผู้ใดหุงนี่
แซ่บแซ่บ
ไว้เพียงแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
ตอนแรกว่าสาวเจยว่าถ้าไปพอกันคลิปถือกระสอน แต่บ่ได้แถบ่ได้ถือกระสอนพากันใส่มือยุ้ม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 แซ่บแซ่บเจ๊
เอ้ยเล่นนะหุงนี่แน่
คอย
บอสาวเจอ
บอก โอ้ยเดี๋ยวกินหมดเอว
อุตส่าห์เสี่ยงไว้แล้ว
<laughs>